ยังไม่แก่พอเหรอ ลังฮงจูนไม่ได้ติดต่อกับเย่เชนมากนักและเขาขาดความเข้าใจในสไตล์การแสดงและการกระทำอันรุ่งโรจน์ของเย่เชนดังนั้นเขาจึงงงเล็กน้อยอยู่พักหนึ่งและอดไม่ได้ที่จะถามเขาว่านายเย่การทำธุรกิจกับมัสเกี่ยวข้องกับอายุของเขาหรือไม่ใช่ใช่เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าตอนนี้ฉันชอบทำธุรกิจกับผู้สูงอายุมากที่สุด และโดยพื้นฐานแล้วฉันทำหนึ่งคำสั่งซื้อเป็นคำสั่งเดียวลังฮงจูนอยู่ในหมอกและอดไม่ได้ที่จะถามว่าการทำธุรกิจกับผู้สูงอายุมีข้อได้เปรียบหรือไม่แน่นอนเย่เชนพูดด้วยรอยยิ้มผู้สูงอายุใช้จ่ายเงินอย่างไม่เห็นแก่ตัวตราบใดที่พวกเขาสามารถตอบสนองความต้องการหลักได้พวกเขายินดีจ่ายมากเท่าที่ต้องการแต่คนหนุ่มสาวนั้นแตกต่างพวกเขามีความต้องการหลักมากเกินไปมัสเองเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆบนพื้นผิวและมูลค่าของเขาเคยอยู่ในอันดับแรกของโลกคนประเภทนี้ไม่ได้ขาดแคลนเงินและถ้าเขาต้องการซื้อของจากเขาเขาจะไม่สามารถทุบมันได้ด้วยเงินอย่างแน่นอน แน่นอนว่าการให้เบี้ยประกันภัยที่สูงมากจะทำให้อีกฝ่ายตัดความรักอย่างแน่นอนแต่นั่นไม่ใช่สไตล์ของเย่เชนเลย โดยรวมแล้วสไตล์ของเย่เชนชอบแลกเปลี่ยนหรือแลกเปลี่ยนเงินสดและถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยยา1หรือ2เม็ดคุณก็ไม่ต้องการเงินสดอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ประกอบการอย่างมัสที่อยู่ในวัยทองไม่ควรเพียงพอที่จะสร้างความประทับใจให้เขาด้วยยาเพียงอย่างเดียวเพราะคนรวยในวัยนี้อยู่ในช่วงปลายของชีวิตตราบใดที่พวกเขาไม่มีโรคร้ายแรงใดๆพวกเขาก็แข็งแรงกว่าคนในวัย30และสัตว์สังคมในวัย30อาจมีหัวใจที่อ่อนแออยู่แล้วสำหรับชีวิตของสามีและภรรยาและมัสเศรษฐีวัยกลางคนในช่วงสำคัญของชีวิตไม่เพียงแต่มีภรรยาที่บ้านเท่านั้นแต่ยังมีข่าวลูกไม้ทุกประเภทเมื่อเขาออกไปข้างนอกและอีกมากมายผู้หญิงทุกประเภทให้กำเนิดลูกที่สามารถเติมรถโรงเรียนได้ถ้าคุณต้องการบอกว่าคุณต้องการทำธุรกิจกับมัสตอนนี้เย่เชนจะไม่ใช้ประโยชน์จากมันอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามแนวคิดของลังฮงจูนเกี่ยวกับดาวเทียมลาดตระเวนภาพถ่ายทำให้เย่เชนรู้สึกใช้งานได้จริงดังนั้นเขาจึงถามว่าพี่ชายดาวเทียมลาดตระเวนภาพถ่ายที่คุณกล่าวถึงมักจะทำงานอย่างไร ลังฮงจูนกล่าวว่าดาวเทียมลาดตระเวนภาพถ่ายทำงานในวงโคจรต่ำของโลกประมาณ 80 นาทีสามารถโคจรรอบโลกได้ในกระบวนการนี้คุณสามารถถ่ายภาพพื้นที่ของเส้นทางต่อไปได้ดังที่ฉันเพิ่งพูดยิ่งความต้องการความแม่นยำสูงงานในการถ่ายภาพก็จะยิ่งหนักขึ้นฉันต้องการทำความแม่นยำของ Google และแผนที่ดาวเทียมที่มีความแม่นยำสูงอื่นๆใช้เวลานานในการรวบรวมภาพและใช้เวลามากขึ้นในการประมวลผลซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเหตุผลที่รอบการอัปเดตภาพดาวเทียมส่วนใหญ่ค่อนข้างนานปีนี้คุณสามารถดูภาพดาวเทียมของปีที่แล้วบนอินเทอร์เน็ตความตรงต่อเวลานั้นรวดเร็วอยู่แล้วและคาดว่า Google สามารถบรรลุความทันเวลานี้ได้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัสดุเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เย่เชนถามเขาว่าเนื่องจากดาวเทียมหมุนรอบโลกในทางทฤษฎีคุณต้องการให้มันยิงที่ใดก็ได้หรือไม่ใช่ ลังฮงจูนพยักหน้าและพูดว่าในทางทฤษฎีแต่เนื่องจากโลกกลมมุมที่ดีที่สุดสำหรับการถ่ายภาพดาวเทียมคือการถ่ายภาพเหนือศีรษะแนวตั้งดังนั้นดาวเทียมแต่ละดวงจึงสามารถครอบคลุมช่วงที่จำกัดหากคุณต้องการถ่ายภาพทั่วโลกคุณต้องมีดาวเทียมเพียงพอเช่นลูกบอลเส้นด้ายที่จะห่อหุ้มโลกทั้งใบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าคุณจะต้องการถ่ายภาพที่ไหนจะมีดาวเทียมผ่านภายในหลายสิบนาทีหากจำนวนดาวเทียมมีน้อยวงจรจะขยายออกไปเย่เฉินถามเขาว่าคุณต้องมีดาวเทียมกี่ดวงจึงจะตระหนักว่าคุณต้องการยิงที่ใดก็ได้ใน1วันถ้าเทคโนโลยีเติบโตเต็มที่4หรือ5ลังฮงจูนกล่าวว่าปัจจุบันวิสาหกิจเอกชนที่โตเต็มที่ส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกามีความสามารถดังกล่าวและองค์กรขั้นสูงบางแห่งสามารถบรรลุเป้าหมายในการกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้ง8ครั้งต่อวันนั่นคือหากจำเป็นพวกเขาสามารถควบคุมดาวเทียมให้บรรลุ8ครั้งต่อวันผ่านจุดเป้าหมายและสามารถยิงได้ทุกๆ3ชั่วโมง เย่เฉินถามเขาว่าบริษัทดังกล่าวมีมูลค่าเท่าไหร่คุณสามารถซื้อมัน ลังฮงจูนคิดอยู่ครู่หนึ่งถ้าฉันจำไม่ผิดมันน่าจะประมาณ3 หรือ 4 พันล้านดอลลาร์ลังฮงจูนกล่าวว่าแต่บริษัทดังกล่าวนั้นลำบากกว่าในการซื้อบริษัทส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อตั้งจากการลงทุนแบบนางฟ้าเพื่อเริ่มต้นการจัดหาเงินทุนเล็กน้อยเพื่อให้ได้มูลค่าตลาดหลายพันล้านดอลลาร์เบื้องหลังผู้ถือหุ้นรายใหญ่และรายย่อยอย่างน้อยหลายสิบรายมันไม่ง่ายที่จะซื้อแต่ยังเกี่ยวข้องกับปัญหาการเพิกถอนและการแปรรูปแม้ว่าบริษัทเหล่านี้จะเป็นองค์กรเอกชนแต่เนื่องจากพวกเขายังเชี่ยวชาญเทคโนโลยีหลักบางอย่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะไม่อนุญาตให้พวกเขาซื้อและขายได้ตามต้องการและหากทำเช่นนั้นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดเย่เชนถามเขาว่านั่นคือถ้าฉันให้เงินมัสมากพอที่จะซื้อสปาเซกของเขาเขาจะขายให้ฉันไม่ได้ ลังฮงจูนพยักหน้าและพูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะขายให้คุณอย่างสมบูรณ์เพราะสิ่งที่เขาพูดไม่ถูกนับสปาเซกยังไม่ได้จดทะเบียนแต่มูลค่าตลาดโดยประมาณมากกว่า100 พันล้านดอลลาร์แม้ว่ามัสจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แต่ก็ยังมีการเชื่อมต่อเงินทุนที่ซับซ้อนมากมายอยู่เบื้องหลังและจำนวนผู้ถือหุ้นก็มากเกินกว่าจะนับได้ดังนั้นเขาจึงสามารถขายหุ้นให้คุณได้มากที่สุดเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวและคุณสามารถเป็นผู้ถือหุ้นได้เมื่อคุณซื้อหุ้นเท่านั้นความลับไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจและสำหรับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเทคโนโลยีอวกาศมีความสำคัญมากกว่าอย่างแน่นอนคุณสามารถหาวิธีซื้อบริษัทดาวเทียมสำรวจระยะไกลที่ไม่เด่นความยากลำบากในการซื้อสปาเซกควรเป็นนรก เย่เชนกล่าวว่าในการเปรียบเทียบการซื้อสปาเซกไม่ได้มีความหมายมากนักสำหรับฉันการซื้อบริษัทดาวเทียมสำรวจระยะไกลที่คุณบอกว่าคุ้มค่าที่สุดหลังจากซื้อแล้วลงทุนเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเพิ่มจำนวนดาวเทียมหากคุณสามารถกลับมาเยี่ยมซ้ำได้ทุกชั่วโมงมันจะดีที่สุด ลังฮงจูนกล่าวว่าหากคุณสามารถหาถุงมือสีขาวที่เหมาะสมจากสหรัฐอเมริกาได้สิ่งนี้ยังคงสามารถทำได้ถุงมือสีขาวนี้ต้องเชื่อถือได้ 100% ก่อนตามด้วยคนในสหรัฐอเมริกาและต้องเป็นคนขาวไม่ใช่ชนกลุ่มน้อยนับประสาอะไรกับผู้อพยพจากนั้นเขาเองจะต้องมีสถานะทางสังคมบางอย่างในสหรัฐอเมริกาและปล่อยให้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสบายใจกับเขา 100% เพื่อไม่ให้มีการสอบสวนประวัติเมื่อเข้าซื้อกิจการตราบใดที่รัฐบาลไม่เข้าไปแทรกแซงผู้ถือหุ้นที่อยู่เบื้องหลังสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยเงินหากการประเมินมูลค่าปกติของบริษัทคือ 4,000 ล้านดอลลาร์ให้ 6,000 ล้านหรือแม้แต่ 8,000 ล้านก็ควรจะสามารถทำให้ผู้ถือหุ้นประนีประนอมได้หลังจากที่บริษัทซื้อชื่อถุงมือสีขาวข้อมูลจะถูกซิงโครไนซ์โดยตรงกับคุณคุณมีความต้องการทิศทางใดๆให้ถุงมือสีขาวและทีมงานเสนอความต้องการทีมงานจำเป็นต้องทำเท่านั้น ถุงมือขาว เย่เฉินคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้คนที่เขารู้จักและมีสถานะทางสังคมบางอย่างในสหรัฐอเมริกาคนหนึ่งคือตระกูลแอนอีกคนหนึ่งคือตระกูลเฟยและตระกูลโรธชิลตระกูลแอนและตระกูลเฟยต่างก็เป็นครอบครัวชาวจีนโดยเฉพาะตระกูลแอนและตอนนี้พวกเขาได้เริ่มลงทุนอย่างมากในประเทศจีนมันไม่เหมาะที่พวกเขาจะออกมาทำเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอนและตระกูลเฟยจะสงสัยไม่มากก็น้อยเนื่องจากอัตลักษณ์ของชาวจีนแต่ตระกูลโรธชิลจะไม่แน่นอนสถานะทางสังคมของพวกเขาในสหรัฐอเมริกาและอิทธิพลของพวกเขาในรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นหาที่เปรียบไม่ได้กับใครและครอบครัวใดๆเมื่อนึกถึงสิ่งนี้จู่ๆหัวใจของเขาก็สดใสขึ้นและเขาพูดด้วยรอยยิ้มถ้าคุณต้องการบอกว่าถุงมือสีขาวที่ถูกต้อง